สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาเที่ยวกันที่ Transit Number 8 นะคะ
ที่เชียงใหม่นะคะ
นี่คือลุคการแต่งตัวของเราสองคนในการมาคาเฟ่ในวันนี้นะคะ เราจะเน้นไปที่หมวกแว่นตาและรองเท้านะคะ ซึ่งจะทำให้การแต่งกายของเราดูมีสไตล์ขึ้นมากค่ะ ที่นี่ถูกตกแต่งไปด้วยโทนสีน้ำตาลขาวดำนะคะ ให้อารมณ์เหมือนประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ พอเข้ามาด้านในก็จะมีเมนูอาหารให้เลือกมากมายนะคะ เราสองคนเลือกทานเป็นบะหมี่สำเร็จรูป แล้วก็ถั่วแระญี่ปุ่นค่ะ ระหว่างทานอาหารฝนตกลงมาพอดีเลยค่ะ เราสองคนเลยถือโอกาสถ่ายรูปเล่นกันในคาเฟ่นะคะ รูปที่ได้มาก็จะประมาณนี้เลย ละมุนมากค่ะ
แล้วเราก็กินข้าวกันหมดแล้วค่ะ อาหารที่นี่เป็นยังไงบ้างคะรสชาติ
อร่อยมาก
ใช่ไหม ถึงจะเป็นแค่มาม่าแต่ว่ารสชาติดีมากเนาะใช่ไหม ข้าวกันหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
ฝั่งนี้จะมีหลายมุมให้ถ่ายรูปมากเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นมุมไม้ไผ่ด้านนี้ถ่ายรูปก็สวย ถ่ายวิดีโอก็สวยมากๆเหมือนกันค่ะ เราสองคนไม่ได้เข้าไปด้านในนะคะ ถ่ายวิดีโอและรูปเพียงด้านนอกเท่านั้น รูปที่ได้มาก็จะประมาณนี้เลย ตัวคาเฟ่จะมีมุมถ่ายรูปเยอะมากเลยนะคะ อย่างเช่นตู้กดน้ำสีแดง ที่ดูเหมือนประเทศญี่ปุ่นมากๆเลย หรือจะเป็นทางเข้าสถานีรถไฟ ให้อารมณ์เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเหมือนกันเลยนะคะ ถึงแม้จะเป็นประเทศไทยเนาะ นี่ทั้งสองคนมีการเดินสวนทางกันเบาๆด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศรอบๆค่ะ มีทางม้าลายด้วย นี่เดินเดินไป อุ๊ย เห็นคนสวยนะคะ <laughs> อันนี้จะเป็นบรรยากาศอีกด้านหนึ่งค่ะ วันที่ไปนะคะ อากาศค่อนข้างดีเนาะ ฝนตกเบาๆ แล้วทริปของเราก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ มีรูปมาฝากตอนท้ายด้วยนะคะ